จากสภาวะเบื้องต้นนี้นะคะ คือสภาวะของบุคคลที่ได้เข้ามาน้อมรับปัญญาจากสมาธิที่ครูได้ถ่ายทอดไว้ ครูปรารถนาจากหัวใจอย่างยิ่งค่ะ อยากให้พวกเราทุกคนได้มีโอกาสได้เข้าถึงสภาวะนี้ สภาวะที่เปี่ยมล้นด้วยความรักบริสุทธิ์ และทุกคนทุกชีวิต มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ มีขุมทรัพย์พลังงาน มีความรักบริสุทธิ์อันยิ่งใหญ่สถิตอยู่แล้วภายใน และครูขอบอกด้วยหัวใจอีกครั้งว่า การที่เราได้เข้าถึงสภาวะนี้ไม่ใช่จุดสิ้นสุด ไม่ได้หมายความว่าเราบรรลุธรรมแล้ว ไม่ได้หมายความว่าเราคือผู้วิเศษเหนือกว่าใคร สิ่งนี้คือประตูค่ะ ประตูที่เพิ่งเปิดต้อนรับเรา ให้เราเข้ามาเรียนรู้อีกเยอะมากๆ ครูบอกเลยว่าเยอะมากค่ะ ที่เราต้องเรียนรู้โดยเฉพาะด้านมืดที่เรานะคะ ยังไม่ได้รับการขัดเกลา ยังไม่ได้รับการยอมรับ แม้เราจะสามารถเข้าถึงความรักบริสุทธิ์นี้แล้ว นั่นคือเพื่อให้เราได้ไปน้อมนำวัตถุดิบนี้ค่ะ เข้าไปยอมรับทุกตัวตนของเราที่ยึดมานานแสนนาน ที่สั่งสมด้วยความไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตาม ที่สร้างพันธนาการมาอย่างมากมาย ถ้าเราสามารถเข้าสู่สภาวะนี้ได้แล้ว เราจะไปต่อได้สู่ด้านที่เราติดอยู่ และเมื่อเรายอมรับทีละเรื่องทีละเรื่อง ปลดล็อกตัวเองทุกๆวัน ฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง วิญญาณของเราจะเข้าสู่สภาวะบริสุทธิ์ และเป็นอิสระจากความทุกข์ และเมื่อนั้นค่ะ เราจะไม่ทุกข์ฟรีอีกแล้ว เราจะไม่ทุกข์ฟรีกับความไม่แน่นอนของมายาบนโลกนี้อีกต่อไป ครูปรารถนาให้ทุกคนนะคะ ได้เข้าไปฝึกฝน เข้าไปเรียนรู้จิตวิญญาณ เปิดใจเรียนรู้องค์ความรู้ดีๆมากมาย ครูถ่ายทอดไว้เยอะมากๆค่ะ ขอให้พวกเรานะคะ ได้เปิดใจเข้าไปรับฟัง และเราจะได้ค้นพบคำตอบที่ยิ่งใหญ่ที่หัวใจเราก็แสวงหามาอย่างเนิ่นนานค่ะ ยินดีอย่างยิ่งที่เราได้พบกันค่ะ สวัสดีค่ะ